ทำอะไรกันเนี่ย
ทำเค้กส้มหน้านิ่มอยู่ครับ
อ๋อ
เหรอโอ้เมื่อกี้นี่ เพิ่งทำช็อกโกแลตเย็นมาหมดหมาด <coughs> ต่อด้วยเค้กเลยเหรอวันเนี้ยฮะ โอ้ว้าวทำยากไหมครับเค้กส้มหน้านิ่มมาอธิบายให้ฟังหน่อย
โอ้ยไม่ยากไม่ไม่ไม่ยากเลยค่ะ
อ่าเบื้องต้นทำยังไงบ้างก่อนหน้าที่จะมาเป็นตรงเนี้ย
อ๋อขั้นแรกก็ต้องผสมไข่แดงกับซันควิกค่ะ
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นก็ ค่อยๆตีไข่ขาวกับน้ำมะนาวสูตรฟูเราระหว่างที่ตีไข่ขาวนะคะให้ใส่น้ำตาลลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความหวานค่ะหลังจากนั้นก็เอามาตะล่อมให้เข้ากันค่ะ
อืม อืมแต่ล่อมนิ่มๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้มันเข้ากันเสร็จแล้วยังไงต่อ
เสร็จแล้ว
ตอนนี้
ก็แค่เทลงพิมพ์แล้วก็อบน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบองศาค่ะ
นานไหมคะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบนาทีครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบนาทีก็จะเป็นเค้ก
ส้ม
ส้ม
ครับแล้วเดี๋ยวเรา
หน้านิ่ม
แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาทำซอสอีกนะ
ทำซอสข้างหน้าใช่ไหม
ครับ
โอ้ว้าววันนี้ได้กินเค้กส้มอีกซะแล้ว สุดยอดเลยดูสิเนี่ยเด็กสองคนนี้พลังเยอะแยะ
<laughs>
<laughs> เออ อ่ะได้ยัง ตะล่อมได้ยังคะ
ใกล้ได้แล้วครับ
เหลืออีกชุดเดียวค่ะ
เหลืออีกชุดเดียวอ๋อค่อยๆใส่ทีละเล็กละน้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะได้เข้ากันค่ะ
ครับ สามส่วนครับใส่ทีละสามส่วน
อื มวิธีสังเกตว่ามันเข้ากันหรือไม่เนี่ย ดูยังไง
ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะแค่นั้นค่ะ
อ๋อให้มันเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหม
ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยระหว่างนี้เราจะชิมได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
อุ้ยมันต้องได้สิเชฟเนี่ยเขาต้องชิมนะ นะ
แต่รับรองว่าอร่อย
อ่ะรับรองเลย
เพราะเคยทำมาหลายครั้งแล้วค่ะ
จริงเปล่า
ค่ะ
ครับ
โอ้โห
แต่หน้านิ่มเพิ่งเคยลองครั้งแรกค่ะ
ทำไมเก่งอย่างนี้คะเนี่ย อ่ะ
มาล้างไอ้นั่นยังไง
ระหว่างนี้นะเราจะล่อมไปเรื่อยๆแค่นี้แหละใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าเตาอบเนาะ
ครับ
เดี๋ยวอบเสร็จแล้วเราก็จะมาลองดูหน้าตามันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็
โอเคแล้วนี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้ทำซอสส้มอยู่ครับ
อ๋อ
อ๋อซอสส้มเหรอ
เป็นเหมือนหน้านิ่มเหรอคะ
แล้วทำไงทำไงทำไงทำไมถึงน่ากินอย่างนี้
ค่ะ ใช้น้ำเปล่าสามร้อยเจ็ดสิบกรัมใช้เนยยี่สิบกรัมใช้
อ๋อ
อืม
น้ำตาลเท่าไหร่นะ
อ่า
ใช้น้ำตาล ใช้น้ำตาลทรายเก้าสิบกรัมใช้ซันควีเก้าสิบ
ใช้ซันควิกเก้าสิบ
อืม
กรัมใช้แป้งข้าวโพดสามสิบกรัมครับ
กรัม
อืม
แล้วก็คนตั้งไฟกลางให้จนถึงประมาณนี้ค่ะ
ให้มันหนืดเลยใช่ไหม
ต้องหนืด
โอ้ยหนืดสวย
ครับ
อันนี้จะทำเป็นหน้าเค้กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
ว้า
ซันควิกบอกเลยว่าเปรี้ยวเน้นๆอร่อย
อืม
แน่นอน
หนืดหรือยังได้ที่หรือยัง โอ้โหแจ่มมากแจ่มมาก โอ้สีสันน่ากินนะเนี่ย นี่เราไม่ได้ใส่สีธรรมชาติสีเลยใช่ไหมธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ครับ
ล้วนๆนะ
อันนี้ธรรมชาติล้วนๆครับ
ดีมากเลย
ที่เขาใส่สูตรจริงๆเขาใส่
ไม่ได้ใส่สีเลยค่ะ
สีน้ำสีแดงนิดนึงครับ
อืมใช่ใช่ไม่เอาเราไม่ใส่สี นะ แล้วคนจนหนืดมากได้ที่แล้วใช่ไหม
ใช่
ครับ
เราเราก็มาแต่งหน้าอีกทีใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วค่อยเอาไปราดเค้กส้มที่ทำไว้ค่ะ
ตอนนี้ เค้กเราสุกแล้ว หน้าก็หนืดแล้วนะ อ่าใจเย็นๆนะคะ
แล้วก็ ถอดข้างใต้ออกเลย
ว้า วดูสิเค้ก เค้กน่ากินไหม สุดยอดเลย แล้วต่อไปทำไงต่อ
เออถอดข้างใต้ครับ
ฮะ
ใต้ตูดมันอะเออ
มาม่าค่ะช่วยหนูหน่อย
เออ
ร้อนเหรอ
ใช่ค่ะมันร้อนอยู่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
จับพริกเร็วๆ
ใจเย็นสิ <laughs> ถ้าร้อนอยู่ก็ใจเย็นสิ
หืมร้อนเหรอ
เอา
ก็ไม่อะไรนะหมายถึงกระดาษไขเหรอ
เออจับกระดาษยกขึ้นแล้วก็
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อกระดาษไขข้างใต้ มันต้องคว่ำลงป่ะ ไม่งั้นมันแกะไม่ได้หรอก
หยิบของซ้าย
อุ้ยระวังไอ้นั่นมันร้อน
ต้องเอาต้องเอาเอางั้นแหงนขึ้นมาใช่ไหมต้องเอาข้างล่างขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในที่สุด ตรงนี้แหละ นะ อ่าแล้วทางไหนต่อ
หลังจากนั้นเราก็ราดหน้านิ่มลงไปค่ะ
ลาดหน้าที่มองไปเลย
ครับราดตอนมันร้อนๆอยู่นะครับ
โอ้โหว้าวว้าว
ต้องเอาที่ปาดไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องเลยครับแค่เทลงไปเรื่อย
อื้อหือ
ๆรอบๆเลยรอบๆโอ้โหฝั่งนี้จะล้นอยู่แล้ว
ที่ปาดสิ เพราะว่ามันจะมีด้านข้างที่ไม่โดนเอาไหม
อืมตรงนี้ตรงใช่ตรง่นี้
ใช
ขอที่ปาดหน่อยค่ะ
แป๊บนึงนะ
ถ้าเราเทข้างบนลงไปอ่ะมันจะเป็น slope ลงแล้วข้างๆมันก็จะอาบมาด้วย ใช่ไหม